พร้อมต่อคิวเลยนะ เอาใครต่อเดี๋ยวมายืนต่อหลังกันเลย จดนะครับ โอเคนักกีฬา ยืนบนแท่งหิน Make ready.
เปิดที่หลัด
Are you ready?
ข้ามกินนะครับ
Stand by.
ไม่เลยเป็นแต่มันเป็นร้านเสริมสวย
เวลา 3799